过大年，贴春联乐翻天，幸福生活比蜜甜，好日子多团圆，事业兴旺人平安，大吉大利中国年，咿呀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 。
ร่วมสนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
爷爷奶奶健康，身体都顺心如意。Uncle Auntie 事业顺利，生活很甜蜜。弟弟妹妹聪明伶俐，都有好成绩。恭喜你大吉又大利。过大年，贴春联乐翻天，幸福生活比蜜甜。
สวัสดีครับ พบกับผมและรายการ Click ไปเที่ยวไปนะครับ รายการที่พาคุณผู้ชมไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ ที่น่าสนใจมากมาย และวันนี้นะครับเรามีโอกาสได้มาเที่ยวยังประเทศไต้หวันครับ ซึ่งหลายๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักประเทศไต้หวันดีพอ ซึ่งก็รวมถึงตัวผมด้วย แต่ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ผมมีผู้ช่วยซึ่งจะเป็นใครนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
顺利，生活多甜蜜。弟弟妹妹聪明伶俐，都有好成绩。恭喜你大吉又大利。过大年，贴春联乐翻天，幸福生活比蜜甜，好日子多团圆，事业兴旺。
พี่หลงครับพาผมมาโรงเรียนอนุบาลทำไมครับเนี่ยมีอะไรน่าสนใจที่นี่
ครับ เรายังไม่โต
อ๋อ
เรายังเป็นเด็กกันอยู่
อ๋อ
ก็เลยมาดูโรงเรียนอนุบาลในอดีตกันซะหน่อย
จริงเหรอ
เปล่าเขาเป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
หมู่บ้านของทหารก๊กมินตั๋ง
ทหารก๊กมินตั๋งก็คือทหารที่มากับเจียงไคเชก
เจียงไคเชกในปี
อ๋อ
1949
ครับผมนั้น
เจียงไคเชกอพยพมาอยู่บนเกาะไต้หวันเสร็จแล้วเนี่ยก็มีทหารติดตามมาด้วย
อ่าฮะ อืม
เจียงไคเชกก็หาสถานที่สร้างเป็นหมู่บ้านเพื่อให้เหล่าทหารที่ติดตามมาเนี่ยได้อยู่อาศัยกัน
โอ้ยทหารเข้ามาน้อยนะมีอยู่แค่นี้เองไม่กี่หลังเอง
อ๋อเปล่าที่เราเห็นข้างที่ว่างๆข้างหลังนู่นแหละเมื่อก่อนเป็นแบบนี้หมดเลยครับคุณน็อต
ฮะ ทั้งหมดตรงนี้เหรอ
เนี่ยที่เราเห็นว่างๆเนี่ยจะเป็นหน้าตาเหมือนกันหมดเลยแบบนี้ชั้นเดียวเป็นบ้านชั้นเดียว
แล้วทำไมตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้ครับ
รัฐบาลเนี่ยเขาอยากจะทำแบบว่า ให้เป็นเมืองแบบสมัยใหม่
อ่าฮะ
ก็เลยเริ่ม โละบ้านเก่าๆแบบนี้ออกทีนี้มีอากงท่านหนึ่งที่เป็นทหารก๊กมินตั๋ง
อ๋อ ครับ อือฮึ
มากับเจียงไคเชกในอดีตเลยเขาเสียดายหมู่บ้านของเขาตรงนี้
อืม
ก็เลยคิดหาวิธีจะทำยังไงให้
ครับ
รัฐบาล เก็บรักษาหมู่บ้านของเขาเอาไว้
อ๋อ
เขามีวันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาเขาก็เลย เอาสีมาวาดซะเลยให้มันเป็นสีสันเยอะๆอย่างเงี้ยครับ
ทำอยู่คนเดียวเลย
ทำอยู่คนเดียววาดอยู่คนเดียวเนี่ยออกแบบเองวาดเองหมดเลยอากงท่านหนึ่งเขาเริ่มวาดเมื่อ3 ปีที่แล้วเองครับนี่เพิ่ง3 ปีที่แล้วนี่เอง
จริงเหรอ
ใช่ทีนี้เนี่ยพอมันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะทางอากงเนี่ยเขาก็เลย
ครับ
ส่งเรื่องไปให้กับทางรัฐบาลของจังหวัดไถจง
อืม
นะตอนนี้เราอยู่จังหวัดไถจงแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ตอนนี้หมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านสายรุ้ง
ก็คือมีคนตั้งให้
เนี่ยสีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะฮะ
นักท่องเที่ยวตั้งให้ ในรูปต่างๆที่วาดเนี่ยมีความหมายอะไรบ้างไหม
ไม่มีความหมายอะไรส่วนใหญ่แล้วจะเห็นเป็นรูปคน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 อากงก็เห็นนักท่องเที่ยวแต่งตัวยังไงมากันอะไรยังไงก็วาดวาดวาดตามที่เห็น
ครับ <laughs> คืออย่างว่าอะไรก็วาด
ใช่ครับจนในที่สุดนะครับหมู่บ้านนี้ถูกทางรัฐบาลของจังหวัดไถจงเก็บรักษาเอาไว้แล้ว
ตอนนี้คุณอากงยังอยู่ไหมยังมีชีวิต
อากงก็ยังอยู่ที่นี่และยังมีชีวิต
ยังอยู่ โอ้โห
อายุ 92 แล้วแข็งแรงมาก
ก็คือยังวาดอยู่ต่อไปเรื่อยๆทุกๆวัน
วาดต่อไปตรงไหนที่มันจางตรงไหนที่มันยังแบบว่าต้องเสริม
อืม
แกตื่นตอนเช้าตี 3ทุกวัน
ตื่นมาวาดเนี่ยเหรอ
ตื่นมาวาดเติมมาแต้มเติมแต่งสีสันต่างๆให้มันแบบว่ายิ่งสดใสสดใสขึ้นไปเดี๋ยวไปดูบ้านหลังที่อากงเขาอยู่กันด้วย
เข้าไปได้ด้วยเหรอ
อยู่ด้านในนี้เข้าไปได้ด้วย
อ่ะไปครับไปเลยครับคุณหลงนำเลยครับผม
ไป
过大年，天顺利，乐翻天，幸福生活比蜜甜，好日子多团圆。事业兴旺人平安，大吉。
นี่ที่เรายืนอยู่ข้างหน้านี่คือบ้านอากงเลย
นี่คือบ้านหลังนี้ บ้านเลขที่ 25 บ้านของอากง
เอาคนไทย 25อ่ะคิดเอาเองนะทำลาย25 นะโอเคงวดนี้
อย่าลืม นะอะไร
<laughs> คุณอากงอย่างนี้เลยอุ้ยมีคนอยู่สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับยังไม่ใช่อากงนะเนี่ยมีอยู่ที่นี่จริงๆ
ใช่นี่ใช่อากงไหมครับ ไม่ใช่โอเค อ๋อโอเค
เอ๊ะ 那个请问那个
小爷爷，
彩龙对彩龙爷爷
在，
在里面哦
在里面是我哥哥，
哦哥哥哦
我从香港来看他。
是啊นี่ครับโชคดีมากเลยนี่น้องชายของอากง
ครับ อ้าวสวัสดีครับ
我叫他来帮你拍个照，好不好？
好好好好谢谢谢谢谢谢น้องชายอากงแท้ๆเดินทางมาจากฮ่องกงครับกำลังจะเข้าไป
อ๋อ
เรียกอากงออกมา
อ้าวสรุปว่าอยู่นี่
อยู่
อ๋อ
แม่เราก็นึกว่าไม่อยู่อยู่นะฮะนึกว่าเดิน
โอเค โชคดี
ทางไปที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนอยู่
โชคดี โชคดีที่เรามาพูดเสียงดังหน้าบ้านเขาเขารำคาญเขาจะเดินออกมาไล่
ใช่เขาก็เลยออกมา
我叫他来。
哦好昨天我们有见过面了彩虹姐姐哎彩虹爷爷哎นี่ครับ
งอนงอนอ๋อไม่งอน อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ 92ทำไมดูหนุ่มเลยอ่ะ
อากงสายลุงเราจะเรียกว่าอากงสายลุงไฉหง
อ๋อ
我
เย่เย่
ครับ
这个
นะครับ
香港话我不会讲。
เขาพูดกวางตุ้งเป็นไฟเลยเพราะว่าแกเป็นคนกวางตุ้งเป็นคนฮ่องกง
ครับ อ๋อ
แล้วเนี่ยแกตอนเด็กๆก็อพยพไปอยู่ที่จินเหมินเกาะเกาะหนึ่งของไต้หวัน
ครับ
日本话我不会讲，啊，就讲一个阿里多阿里玛西达。
นะครับ ทีนี้ นี่ญี่ปุ่นก็พูดได้
อ๋อถามถึงแรงบันดาลใจในการหยิบพู่กันมาวาดภาพตรงนี้กันนะครับว่าเกิดแรงบันดาลใจเลยขึ้นมาครับ
ก็
因为我年纪大了嘛，无聊。
อืม 是
上班到工厂哪个要你？
是
60岁不要让我80多岁，哪跟我80多？
是
现在92了。
ก็คืออย่างนี้ฮะเพื่อนทหารแกก็ย้ายย้ายย้ายค่อยๆย้ายอพยพไปแกเริ่มเกิดความเหงา
อื
แล้วก็แบบว่า
ม
มันเหงาอ่ะมันเพื่อนก็ไม่มีจะให้คุยแล้วจะทำอะไรดี
อืม
ก็เลยอ่ะ
我今天也有啊，
ไม่มีอะไรทำหนูนี่ขนาดเล็บแกนะนี่เห็นไหม
有没有？你看有没有？
เออยังวาดอยู่
นี่ยังวาดอยู่ทุกวันนะอืม
ก็เหงาก็คือใช้การวาดรูปเนี่ยเป็นการแก้เหงาถามก่อนเคยวาดรูปมาก่อนที่จะเริ่มวาดไหม
那个柴红爷爷，你有画过吗？就是学过吗？这个画画？
有以前我小孩有东西。
อ๋อตอนเด็กๆตอนเด็กๆเคยวาดรูป
อ๋อแล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือพอเพื่อนทิ้งก็เลยวาดรูปเลยดีกว่า
อ่า เพื่อนทิ้งนะฮะวาดรูปเลยแก้เหงา
<laughs> อ๋อโอเคเยี่ยมมากเลยวันนี้ขอบพระคุณคุณลุงมากคุณตาอากงมากเลย
นะฮะแก้เหงา โอ้ 谢谢谢谢啊谢谢小红姐姐谢谢谢谢谢谢
ขอ เจียเจียเจียให้อากงพักผ่อนพักผ่อนจะได้มีแรงมาวาดรูปต่อนะครับ
ให้ของพักผ่อนนะน้องชายแกไปลากออกมานะฮะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ร่วมสนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
爷爷奶奶健康，身体都顺。